นี่ครับวันนั้นก็แปลงตัวนี้ใหม่ สปริงเดิม เปลี่ยนเกลียว เกลียวของมันเองเดิมทีมันเป็นเกลียวไม่ใช่เกลียวตลอดอันนี้ผมซื้อสตัดเกลียวคางหมูน่าจะ M ประมาณ25 26นี่นะมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ซื้อมาแล้วก็เอาน็อตตัวเมียเชื่อมแปะ น็อตตัวเมียก็เป็นเกลียวอย่างนี้ อย่างนี้ ผมก็ตัดปุ๊บเชื่อมแปะ เอาไปให้โรงกลึงเขาเจาะให้ เจาะเองก็ได้ครับแต่พอดีสว่านไม่ผ่านเลยเอาไปให้โรงกลึงเขาเจาะให้ เจาะเสร็จก็ให้โรงกลึงเขาเชื่อมให้ มาถึงก็ตัดนี่ เอาสปริงนี่ใส่เดิมทีตรงนี้มันงอ ของเดิม มัน ไอเวทมันหนัก พอดีเวทมันหนัก แล้วมันดึงตัวนี้ลง เนี่ยครับ มันดึงตัวนี้ลง ตอนแรก มันไม่มีตัวข้างบน แล้วมันหลุด มันหนักมันตกลงไอ ตัวค้ำด้านล่าง มันก็สึก มันเลยตกผมเลย หาเหล็กมาเชื่อมแปะบน แล้วทีนี้มันก็ดึงเหล็กตัวนี้ลง ดึงลงมันก็เลยกิน ข้างในเนี่ย นี่ตรงนี้นี่ช่วงนี้ นี่รูข้างใน
เธอกินลาบไหม
รูข้างในแล้วพอมาทีนี้ ผมก็เลยเปลี่ยน เชื่อมดัดขึ้นได้แค่นี้ตอนแรกว่าจะเชื่อมปิดหมดเลยคิดไปคิดมาเอาไว้ก่อน เน้นใช้งานครับ ไม่ได้เน้นสวยงามอะไร ก็จะประมาณนี้งานนี้เป็นงานแรกครับสภาพก็ น้ำทะเล ยิ่งกว่าน้ำทะเล นี่ ก็จะประมาณนี้ครับหน้างาน เจอกันคลิปหน้าครับ